SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เอาดิมาดิ
Revive flight.
โอ้โหไม่อยากเกิดเลยอ่ะ ไงเพื่อนมันมาพี่โหดพี่ ไอ้พี่โหดเล่น117ว่ะ ไปข้างล่าง ไอ้กล้องน็อก
เออ
มีไอ้นี่ปะระเบิดควันอ่ะ
มีข้างล่างอะ
คนเยอะด้วยเฮีย ทั้งหนึ่ง
Chip terminal is almost ready.
กล้องอยู่ข้างบน
เออ
มันอยู่นู่นมันอยู่บ้านพี่มันอยู่บ้านฝั่งนี้แหละพี่มันส่องพี่อยู่เมื่อกี้
Your teammate is on the revive flight.
เฮียไม่มีปืนเนี่ยเก็บปืน
ตรงข้ามก็มี
ใช่
ตรงนู้นก็มีนะที่นึง
ตรงนี้ก็มีด้วย
Help them return to the battle.
โอ้จริง
Revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ข้างบนเต็มเลยอะ แต่กูวิ่ง
เนี่ยมึง ดูเขาเล่นเลยทีเนี้ย
Get the dog tags.
บอกได้คำเดียวว่าโคตรโคตรเถื่อน บนพี่ครับบอลพี่ ลงมาพี่ พี่ พี่ ละสอง
Your teammate has been revived.
เอาดิ ที่จะยุบปากไอ้เนี่ย ไม่ช่วยเขาจะไปเป็นพระเขาเนี่ย เต็ม
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ